และคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการรับเขากวางกัน ซึ่งตัวนี้จะเป็นเขากวางลายสปองบ๊อบนั่นเองนะครับลองมาดูลายใกล้ๆครับมันจะเป็นแบบว่าฟองน้ำแล้วก็มีหยดน้ำไหลออกมานะ และไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นไอเทมที่มีชื่อว่า Sponge Antler ครับทุกคน และเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะมีเขากวางสปองบ๊อบมาใส่กันแล้วนะครับทุกคนไปดูวิธีการรับกันเลยครับ และ map ที่เราจะเข้าไปทำ quest กันนะครับจะเป็น map ของ UGC Don't Move AFK นั่นเองครับ เป็น map ที่ฮิตมากๆในช่วงนี้เลยนะครับทุกคน และวิธีการเข้าไปซื้อไอเทมนะครับให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ Get UGC Here ได้เลย และให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เราจะพบกับเขากวางสปองอยู่ และไอเทมชิ้นนี้นะครับตอนนี้จะมีจำนวนเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ชิ้นด้วยกัน และราคาในการซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แต้มนะครับทุกคนสำหรับวิธีการเก็บแต้มใน map นี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยยืนอยู่เฉยๆไม่ขยับเลย เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ เราก็จะรับไปเลย ห้าพัน แต้มด้วยกัน หรือเพื่อนๆจะทำการหมุนวงล้อก็ได้นะครับ ซึ่งตรงวงล้อเนี่ยจะมีโอกาสได้ทั้งไอเทมแล้วก็ได้แต้มด้วยดูอย่างตอนนี้นะครับโหได้แต้มมา ห้าสิบ แต้ม เราก็สามารถหมุนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคน และวิธีการเช็คแต้มนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปดูตรง leaderboard ด้านขวาบนได้เลย และรายการตรงนี้นะครับจะแจ้งว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่กี่แต้ม และมีจำนวน win ที่ชนะใน map นี้ทั้งหมดกี่ win ด้วยกัน และไอเทมใน map นี้จะมีอัปเดตมาเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมมาปล่อยตัวเพื่อรับแต้มมันได้เลย และเมื่อแต้มของเราเยอะพอนะครับ เราก็มาช็อปไอเทมจากร้านค้า UGC นี้ได้เลย และคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอไปฟาร์มก่อนละ